พ่อวีรพงษ์ วงศิลป์นะฮะ จะทำพิธีผูกแขน รับขวัญหลาน รับขวัญน้องคอปเตอร์หมู่เจ้าขาเนาะ พ่อๆ แม่ๆ หลายคนอาจสิเห็นแล้วตั้งแต่มื้อวาน ตั้งแต่มื้อคืนเนาะ นะฮะ ความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลต่างๆ ในเพจต่างๆ ในข่าวต่างๆ นะฮะ หลังจากน้องคอปเตอร์ได้สังกัดอยู่กับพ่อวี หรือหมอลำคณะศิลปินผู้ไทยนั่นเอง ล่าสุดเพิ่นก็ได้เปลี่ยนนะฮะ ชื่อแล้วว่าน้องคอปเตอร์ วงศิลป์ หมู่เจ้าขาเนาะ ได้นามสกุลของพ่อวีรพงษ์มาใส่เป็นที่เรียบร้อย รายละเอียดข่าวต่างๆ นะคะ แม่ๆ อาจจะได้เห็นได้รับทราบกันแล้วเนาะ นั่นล่ะหมู่เจ้าขาเนาะ ผู้ใดอยากจะร่วมยินดี ผู้ใดยินดีเห็นชอบเห็นงามนะฮะ ก็อย่าลืมเด้อพี่เจ้าเด้อนะฮะ เพิ่นสิจัดงานวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยากให้มาลัยน้องนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อไปที่บ้านฮักแม่ๆ ของน้องคอปเตอร์หมู่เจ้าขานะ วันเวลาถ้าเลื่อน ถ้าผิดพลาดประการใด เดี๋ยวสมหญิงสิมาอัปเดตให้อีกเทื่อหนึ่งนะ